คณะผู้บริหาร พนักงานส่วนตำบล และพนักงานจ้างที่ได้มาอยู่ร่วมกันณที่แห่งนี้ ทุกคนล้วนมีจิตมุ่งมั่นในการที่ตอบสนองคุณแผ่นดิน และมีความยินดีที่จะประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน โอกาสนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ได้กล่าวคำประกาศเจตนารมณ์การต่อต้าน การทุจริตคอร์รัปชัน ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่พริก โดยพร้อมกันณบัดนี้ ข้าพเจ้า นายมนัส นัทพิเศษ ขอพยานเจตประกาศเจตนารมณ์ว่า
ประกาศเจตนารมณ์ว่า
จะซื่อตรงจงรักภักดี
จะซื่อตรงจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์
จะเป็นคนดี
จะเป็นคนดี
มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
ประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาอาชีพ
ประพฤติปฏิบัติตนในสัมมาอาชีพ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เป็นหลักสำคัญมั่นคง
เป็นหลักสำคัญมั่นคง
ดำรงตนด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรี
ดำรงตนด้วยความมีเกียรติและศักดิ์ศรี
ความเป็นมนุษย์
ความเป็นมนุษย์
ได้ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
ได้ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
ไม่กระทำการโกงแผ่นดิน
ไม่กระทำการโกงแผ่นดิน
ไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ
ไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ
ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาผลประโยชน์บนทุกยาก
ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาผลประโยชน์บนทุกยาก
ของประชาชน
ของประชาชน
และขอถวายสัจจวาจาว่า
และขอถวายสัจจวาจาว่า
จะพึประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
จะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท
สืบสานพระราชปณิธาน
สืบสานพระราชปณิธาน
รักษา
รักษา
ต่อยอด
ต่อยอด
ศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
ศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
ดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์
ยืนเคียงข้างสุจริตชน
ยืนเคียงข้างสุจริตชน
เพื่อความมั่นคง
เพื่อความมั่นคง
มั่งคั่งยั่งยืน
มั่งคั่งยั่งยืน
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของราชอาณาจักรไทยสืบไป